วิปครีมแยมสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
กินคู่กัน
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
น้ำลายสออ่ะค่ะเพื่อน
อื้อหือ
ฉันดูแลดีฉันดูแลกะดีกว่า
น่ารัก มันดุดแม่เลยอ่ะ
เป็นไงรสชาติ มันหอมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราจะกินอย่างนี้ได้แบบว่าปกตินะ
อืม
เราจะต้องมีตัวช่วยนิดหนึ่งก็นี่เลยค่ะตัวนี้เลยนะที่เกดกินประจำเลยนะคะก่อนมากินขนมเนี่ยเราต้องกินตัวนี้มาก่อนตัวนี้มันคือไฟเบอร์สำหรับใครที่แบบไม่ชอบกินแบบผงก็จะมีแบบเม็ดให้ด้วยนะคะแต่อันนี้คือเป็นตัวที่ดักแป้งน้ำตาลดีมาก
ค่ะ บล็อกแป้งน้ำตาลได้ดีมากนะคะสายหวานขนมต่างๆน้ำชงน้ำหวานต่างๆคุณกินตัวนี้มันช่วยบล็อกนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ดีนะคะค่ะ
ใช่ แต่ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพแบบ full option เอาทั้ง2ตัวไปทานได้เลยนะคะใครสนใจก็ทักมานะ
ค่ะ ค่ะ